TRITN Part 3 ครับ ราคาปัจจุบัน 29 ตังค์ ราคาเส้น 200 วัน 31 ตังค์ มุมมองเป็นลงถูกไหม ลงไหม นี่ ตรงนี้เป็นขึ้นนะ นะครับ อ้าว แล้วลงอัพคลิปทำไม มันมีเหตุผลแบบนี้นะครับ เห็นไหม จุดหมุน จุดหมุน นี่เขาเรียกจุดหมุนถูกไหม นะครับ จุดหมุน จุดหมุน นะครับ ดูภาพใหญ่ก่อน นะครับ ภาพใหญ่ตั้งแต่ TRITN เข้าตลาด โอ้โห อะไรวะเนี่ย เส้น 200 วันใน Time Frame ใหญ่เราไม่ดูนะครับ เราไม่ดูนะ เราดูว่าหุ้นตัวเนี้ยอยู่ในโซนถูกหรือแพง ซึ่งถ้ามองง่ายๆก็อยู่ในโซนถูกครับ มองแบบนี้นะ เห็นไหม แบบนี้ครับ อยู่ในโซนถูกนะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ โซนแพงจะประมาณ 50 สตางค์นะ นะครับ 50 สตางค์นะครับ ต่อไป แต่ตัวนี้ผมแจ้งก่อนนะครับว่า เมื่อวานที่เราคุยกันตอนที่ผมเดินทางต่างจังหวัดเนี่ย เราคุยกันเรื่องเก็งกำไร เราคุยกันเรื่องเก็งกำไรนะครับ ปรับไปเดย์ ย่อกราฟ ย่อกราฟ ย่อหมายถึงว่าหดกราฟให้เล็กที่สุด จะดูใน time frame day หยดปุ๊บ นี่ครับ เราจะดูว่ารอบก่อนเนี่ยเขาทำอะไรไว้ รอบก่อนเขาทำแบบนี้ เขาทำจากจุดนี้ มาถึงจุดนี้นะครับ 1 รอบ แล้วย่อตัว วิ่งไปจุดนู้น 2 รอบ นี่ทำแบบนี้ รอบที่ 3 ถ้าเราจะเล่นเราก็ต้องดูก่อนว่า โอเคแหละ มันหลุดเส้น 200 วันมันจะมองเป็นลง แต่ถ้ามีแรงซื้อก็คือแท่งเขียวปิดในเดย์วันไหน มันจะเริ่มเป็นแรงซื้อ อยู่ที่ว่าแนวรับไหนจะรับอยู่ ถูกไหมนะครับ แนวรับไหนจะรับอยู่นะครับ ผมจะมองตรงนี้ในรอบของเขา นี่ นะครับ เราใช้มองตรงนี้นะ ผมวาดก่อนนะ เราใช้จุดหมุนของแนวรับตรงนี้ รอบแค่นี้พอ รอบแค่นี้พอนะครับ อ่ะดูตัวเลขกัน แนวรับในกรอบที่ผมมองในรอบนี้จะมี25 สตางค์ กับแนวรับใหม่ที่เขาหลุด25 ตังค์ไปก็เป็น23 สตางค์ แต่ราคาปัจจุบัน29 สตางค์ถูกไหม ถ้ามา stop loss 25 หรือ 23 ตังค์ถ้าลึกไป คุณต้อง stop loss ครึ่งแท่งถูกไหมนะครับ แนวต้านสูงสุดในรอบนี้ก็คือ46 สตางค์เล่นแค่นั้น เล่นแค่นั้นนะครับ ครึ่งแท่งเขียวกะด้วยสายตาได้ไหม ครึ่งปะ อ่ะประมาณนี้ ครึ่งไหม มันเหมือนจะเกินครึ่งเนาะ27ได้ไหม ครึ่งไหม ถ้าครึ่งต้องประมาณ28นะครับ28เนาะ โอเค มองเป็นจุด stop loss ไปมองเป็นจุด stop loss ไป นะครับ28 ตังหรือ27 ตัง ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ เมื่อวานเนี่ย เราคุยกันตอนผมอยู่ ต่างจังหวัดนะครับช่วงนั้นผมอยู่จังหวัดเลยแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ บางพลีสมุทรปราการแล้วนะครับกลับมาแล้วนะครับก็เลยมาอัพคลิป TRITN ก่อน แนวรับแรก25 ตังก็จริง แต่สายเก็งกำไรต้องเป็นแนวรับครึ่งแท่งเขียวคือ28 ตังหรือ27 ตังแล้วแต่ความเสี่ยงของคุณนะครับ แนวรับสุดท้ายคือ23 ตัง นะครับ จะบอกก่อนว่า แนวรับ25 ตังถือว่าเป็นแนวรับที่แข็งแรงเพราะเมื่อวาน ปิดเขียวแท่งใหญ่วอลุ่มเข้า นะครับ งั้นเรามองแนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันเลย31 ตังการผ่าน31 สตางค์ไปได้เนี่ยถือว่าดี ที่ผ่านแนวต้านแรกได้ด้วยและผ่านเส้น200 วันกลับมาอีกครั้ง การผ่านเส้น200 วันเขาชอบทำ แบบนี้ เอาใหม่นะการผ่านเส้น200 วันเขาชอบทำแท่งแบบนี้ตอนผ่านแล้ว นะครับ แนวต้านถัดไป แนวต้านถัดไปครับจากแนวต้านแรกคือ33สตางค์ มันอยู่ที่คุณนะครับจะเอาละเอียดขนาดไหน นะครับ จะเอาแบบนี้เลย31ตังค์มันก็ แล้วแต่ครับแต่ผมจะเอาประมาณ33สตางค์ นะครับ35สตางค์ นะครับ หรือจะลงหลัก5ก็ได้นะครับ37สตางค์อะไรเงี้ย แต่มันจะถี่แบบว่าต้านละสตางค์มันก็โอ้โหถี่ไปเนาะถี่ไปนะครับ39สตางค์40ตังค์กลมๆก็ได้จำง่ายๆนะครับ ผมมองรอบนี้เนี่ย รอบใกล้ๆเนี่ย จะมองประมาณ35สตางค์ รอบไกลหน่อย ที่จะใกล้แนวต้านในรอบนี้ก็จะมองประมาณ40สตางค์นิดๆนะครับ จะบอกก่อนว่าตัวนี้ตอนที่เขามาเนี่ย ก็แรงเอาเรื่องนะ นะครับตอนที่เขามาวอลลุ่มเข้าก็แรงเอาเรื่อง แต่ส่วนใหญ่แล้ว ตอนที่แรงแรงจริงๆเนี่ย น่าจะอยู่โซนที่ผ่าน31สตางค์แล้ว นะ TRITN Part 3นะครับ Pattern N ก็สวยนะก็สวยนะครับ วาดก็จะประมาณนี้นะ นี่ Buy Sell เห็นไหม ดูใหม่นะ Buy Sell โอเคไหม นะครับแต่บอกก่อนครับเมื่อวานเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ย เราคุยกันตอน30ตังค์31ตังค์ที่ผมเห็นนะ บางคนเขาก็ แล้วก็แบ่งเข้านะครับแบ่งเข้าเพราะว่าคนเก็งกำไรเขาจะเยอะตัวนี้เขาก็เคยเล่นกันอยู่นะครับ แล้วก็แล้วย่อลงมาครับนะ ย่อลงมาได้เยอะย่อลงมาได้เยอะแล้วก็ปิดเขียวพักตัว ผมจะบอกก่อนว่าตั้งแต่เขาลงมาหลุด25ตังไปเนี่ย แล้วมาทำย่ำอยู่23ตังแนวรับเนี่ย ทรงตัวอยู่ได้ประมาณ มีแท่งโดจิ2แท่งเห็นไหมแท่งโดจิหน้าตาเป็นงี้บางคนอาจจะงงอยู่เลย แท่งโดจิหน้าตาเป็นงี้ นี่แท่งที่ไม่มี body ครับ โอ้ดาวโจนส์เช้านี้สรุปบวก200กว่าจุดนะครับ เนี่ยแท่ง doji หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ คือมีแต่ไส้ ไม่มี body นะครับ เห็นไหมพักตัว doji 2แท่ง ยกตัวปิดเขียว 1 แท่งนะครับ แล้วก็พักตัว doji อีก 1 แท่ง แล้วก็ยิงแท่งยิงแท่งเมื่อวานนะครับ แท่งเมื่อวาน ผมก็เลยบอกว่าอ่ะเขาเรียกว่ามันเป็นสัญญาณจุดเข้าที่ได้เปรียบนะครับ จุดเข้าที่ได้เปรียบนะครับ TRITN Part 3 ประมาณนี้ครับ เก็งกำไรห้ามขาดทุน กำไรถูกเสมอ ถ้าเก็งกำไรแล้วไม่มีจุดคัด คุณอย่าไปเทรดเก็งกำไร เพราะมันจะขาดทุนมากกว่ากำไร จุดคัดของคุณมันต้อง 2-3% จากทุน จุดขาย 4-5% 4-5% นะ 4-5% นะครับ ก็เลยบอกก่อนนะครับ แนวต้านแรกถ้าผ่าน 31 สตางค์ไปได้ เจอกัน 35 สตางค์และ 40 สตางค์อ่ะ พูดกันเลขกลมๆถ้วนๆ 5 นะครับ ประมาณนี้ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับนะครับ